I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I
เอา
อ้าวมาจากไหนอะ
ไปสอยในตอมาตะกี้
เหรอ ซิวริวเหรอคะ พ่อชื่ออะไรนะ พ่อพี่ชื่ออะไรนะ
ปิน
เออ ไอ้แป๊กมันมาว่าพ่อพี่อยู่เมื่อกี้นี่
พี่ไปสอยตอไหมหนูตะกี้
มันบอก เอามาเยอะไหมอะ
นะนั่นเลยแค่นั้นแหละเห็นรูปยัง
หนูกิน เอาหนู เห็นแล้ว
เห็นคลิปยัง
ยัง
เดี๋ยว ไม่ใช่
เฮ้ย ความพยายามไปสอยสตอมาให้นะคะ สั่งเรียบร้อยค่ะนะคะไลน์แอดอยู่ด้านล่างนะคะทิ้งไลน์แอดไว้ด้านล่างแล้วนะคะใครสนใจสูตรนี้คือหนูอ่ะ คือหนู เดี๋ยวนะ หนูเคยไปรีวิวมาแล้ว กับพี่เนนะคะอยู่ที่สตูดิโอนะคะของ BP เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรสักอย่างออฟฟิศอ่ะ สวัสดีค่ะแม่มาแล้วมาแล้วกำนันไปไหนคะพี่จอยอยู่ นครใช่ไหมคะพี่จอยอยู่นครนะคะ นะคะ
อันนี้ของใครครับอันนี้ผมเอาได้ไหม
ได้ครับโอ้เสียฟุกอะระดับเสียฟุก โอ้โห มาแล้วนะคะตัวแสบทั้งหลายแหล่
เอ้ย
ฟุกมันไอทำไม
โควิดหรือเปล่า
แต่งตัวแน่เดี๋ยวสิไป
แล้วพี่เนไปไหนครับ
รับ
พี่เนไปไหนอ่ะ
จะให้แต่งตัวแบบไหนอะพี่เนไปบ้านย่า อันนี้ตัวทำไมหน้าดำยังไปล่องแก่งมาหรอ
แล้วต้องเก่งมาผมบอกเลยอย่าไปล่อง
บอกแล้วอย่าไปล่องแล้วไปไม่ชวนเลยนะ
นั่นแหละโดนแล้วพี่เนไม่ไปอ่ะ
มีคนมารออยู่นะรู้ไหม
ใคร เดี๋ยว
ไปแล้ว
เอาหนูเอา
เอา
อยู่ไหนอยู่ที่ไหนนะ
พี่ว่าเข้ามาอ่ะ
เขาบอกเกี่ยวอย่าง
พี่ไปได้แหละ
ใครบอกเกี่ยวเดี๋ยว ใครบอกเกี่ยวเดี๋ยวนะ
พี่เนเป็นรถซาเล้งเหรอ
ไม่ได้
เป็นรถซาเล้งเหรอ
อยู่แถวไหนของป่าพยอมคะเราอยู่ที่ไหนของป่าพยอมอะ
อยู่ที่ไหนวะ
บ้านยาหรือเปล่า
ที่นี่ของปายมปะ ที่นี่ของปายม
น้องแกงเหรอ
เขาบ้านบ่ได้
มาตรงนี้
ของยัย
อะ
น้องใส่แว่นแล้วนะได้แว่นแล้วดีใจกับน้อง
เออได้แว่นแล้วดีใจมาก
อ๋อเป็นนี่มาดาเหรอ
โอ้ยทำไมหน้าดำอย่างไรฟุก
บอกแล้วไปล่องแก่งไม่ชวนนะคะ
เฮ้ยแล้วผมไปล่องแก่งแล้วผมกลับมาใช้ตรงนี้ได้ไหมครับ
เออ
ได้ครับ
อันนี้
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวให้
ช่วยอะไรครับ
เราก็ใช่ไงอ่ะ
ไปใช้เลย ทาเลยไม่อันนี้คือทาเลยอ่ะทามาแล้ว
อันนี้ช่วย อันนี้ทายังไง
กูลองทายดู
มาทาเลย
ครับครู
ทาถ้า ขนาดทายังขาวขนาดนี้ถ้ากินลงไปจะขาวขนาดไหนครับฟุก
ไอเตอร์เหรอ
อันนี้คืออ๋อโอเค
ทา
เอาผมนึกว่า ซื้อครีมมาทาไง
เฮ้ยพากันใส่เสื้อแขนยาวกันไหมนี่
ใส่ผมใส่
แล้วถ่าย MV นะทีนี้
แล้วใครได้แผลก่อนนะ
แล้วหน้านะ ฟุกเอ้ย คิดสั้นแล้วนะคะไม่เป็นไรคะ
แต่มันหอมนะ
จะไปล่องแก่งมาแต่ก็ยังมีตัวพีมันหอมมันขาวด้วยนะคะ
แล้วนี่เอาออกไงครับ
อะไรครับ
อ๋อ
อ้าวฟุกว่าแล้ว
อ๋ออันนั้นไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
หยาบ
อย่า
งานหยาบแล้วครับมีเสื้อตัว199บ่มีค่ะ มีนะคะฟุกเสื้อฟุกไงเสื้อที่ฟุกนั่นขายเถอะ199ก็ขายเถอะ
ตัวไหน
ไอ้นั่นไง
อ๋อ
อ่ะ
อยู่ไหนต้องอยู่
ไม่มีหรอกนะกิน
ร้อยเดียวน้อยเดียวก็เอาค่ะ
มีแต่แก้มนิ่มๆจะรักนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูใส่ให้อยู่ วันนี้บอกพี่ว่าหนูไปตัดแว่นมาแล้วพี่บีดีใจกับหนูมากเลย บอกพี่บีถามหนูไปไหนมาวันนี้หนูไปตัดแว่น อ้าว มานี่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 สวัสดีครับ
นี่ครับ
อ้าวว่าไงเสีย
อืม
ฟุกอะครับ
ผมว่าเข้ามาจะมายืมตังค์ครูเบียร์หน่อย
อ๋อ
อันนี้ของใครครับอันนี้ผมเอาได้ไหม
ได้ครับโอ้เสียฟุกอะระดับเสียฟุก โอ้โห มาแล้วนะคะตัวแสบทั้งหลายแหล่ ฟุกมันไอทำไม
โควิดหรือเปล่า
แต่งตัวเน่เดี๋ยวสิไป
แล้วพี่เนไปไหนครับ
รับ
พี่เนไปไหนอ่ะ
จะให้แต่งตัวแบบไหนอะพี่เนไปบ้านย่า อันนี้ตัวทำไมหน้าดำยังไปล่องแก่งมาหรอ
แล้วเก่งมาผมบอกเลยอย่าไปล่อง
บอกแล้วอย่าไปล่องแล้วไปไม่ชวนเลยนะ
ไปไม่ชวน
นั่นแหละโดนนะพี่เน
ตอนนี้เรากินหมูกระทะนะคะทุกคน
ไข่แตกแล้ว
โอ้ยหมูกระทะนี่หวานจังเลยนะโอ้ย
ได้แต่อ้วก ชอบแกล้งคนอื่นอะ
บอยมันเป็นแบบนี้เลยครับมันอยู่กับใครมันก็รักคนนั้น
อ๋อ
เอา
ทำไมเป็นเงี้ย
ไปโคราชมาบ้านเลย นั่นเลยว่าเลยนี่
อ่ะพี่เนยกินบ้างอะ
พวกมีลง TikTok อ่ะ
อืม
ไม่ปะ
อันนี้เมื่อกี้เหรอ
อันที่ไม่เมื่อกี้
อันที่ว่าครูมีใครหรือยัง
โอ้ย
โสดครับ
โอ้ย
พี่เนย
พี่รักหนูคนเดียว
เมื่อไหร่
เมื่อตะกี้นะ
เป็นความผิดมานะคะพี่เนยเราย่านหนูเลิกจินนะคะพี่เนยไปทำความผิดมานะคะทุกคน
พี่ไปทำอะไรมา
เอาจะไปหาคนนั้นไง
คนไหน
คนนั้นน่ะ
ไม่มีพี่ไม่มีใครแล้ว
เหรอดูหน้าให้ฟุกเอ็นดูมากเลย
พี่มีแค่สบายเพลงคนเดียว
โอ้โห ไปไปไป
กากบาทของพี่
<laughs> FC ครูเบียร์กับพี่เนครับขอบคุณครับผม
นี่ไปมองต่ำมา
เนไปมองต่ำมา
เราเล่นครับน้องผมน้องผม
คันมีนมหนูกับติดใจอยู่นะคะพี่น้องหนูว่ามีนม
อะไรนะ
หนูไม่มีนม ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
หน้าอยู่คล้ายๆเลย
พี่เน่มาไก่หนูนะคะพี่เน่มักหนูนะคะทุกคน พี่เน่มักไก่หนูนะคะ ว้าว ทำแบบนี้ก็ได้เหรอ เพิ่นมักเฟืองเพิ่นมักเฟือง
มีแต่ความจริงใจอยู่ทั้งปีถึงถูกหลอกให้รักต้องนั่งอกหักอยู่ทุกทีแต่ว่าพี่คนนี้ ก็ไม่เคยจะละใจ ยังไง เป็นเด็กบ้านบ้านแต่ได้ใจไม่เคยหลอกใครให้เสียหลัก คอยถนอมฟูมฟังจะยอมทำทุกอย่างให้เธอนั้นไปจากใจเด็กตายคนนี้นั่งเด็กดีกรีเลี้ยงหัวทำลายก็ไม่เคยคิดนอกใจ ไม่ว่าเธอนั้นอยากได้ สิ่งไรเธอหามา ตายแทนฉันก็ทำได้เพื่อให้รู้ว่าพี่ชาย ยังไงยังไง บ้านบ้านแต่ได้ใจ บ้านบ้านไม่เล่นมากระบอก
I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I
ให้รู้ฉันคิดกับเธออย่างไร บอกกับหัวใจ ว่าฉันรักเธอ